สวัสดีค่ะ AURORA TAROT นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักของชาวราศีกันย์เดือนกรกฎาคมนะคะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 กันยายนถึง 15 ตุลาคมเป็นธาตุดิน ตัวตนของเจ้าชะตาเนี่ยได้ justice ความดีกับความชั่วความสมบูรณ์กับความแห้งแล้ง ความสว่างกับความมืดนะคะ มันจะมีไหม มันจะได้ไหม และสิ่งใดมันจะมาสิ่งใดมันจะไป ทำให้มัน balance กันนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันสามารถที่จะอยู่กันได้ ไปด้วยกันได้หมด เพราะมันมีกลางวันมันก็ต้องมีกลางคืน เพราะในแต่ละช่วงเวลาเนี่ยก็มีสิ่งที่จะต้องใช้ประโยชน์และเอื้อประโยชน์นั้นๆเสมอๆ ตอนนี้คุณกำลังชั่งอยู่ว่าจะทำยังไง หรือไม่ตัวคุณก็อาจจะมีเรื่องมีความ เกี่ยวกับเรื่องสามีภรรยาหรือเกี่ยวกับการสู้รบ หมายถึงว่ามองไม่ออกว่าแล้วฉันจะชนะไหม ฉันจะผ่านไหม ฉันจะไปได้ไหม เพราะมันเป็นการรออ่ะ คือสองดาบมันขึ้นในความคาดหวังก็คือการรอนะคะ คือมันมีการขัดแย้งขึ้นมา การพิจารณาไตร่ตรองก็เหมือนกับว่าเรารอคำสั่งหรือว่ารอการตัดสินอ่ะ สิ่งที่ไม่คาดฝันนะคะ ได้6ถ้วย คือเจอเรื่องเก่าๆอ่ะ สิ่งอะไรที่มันซ้ำๆเดิมๆอ่ะ มันกลับมาทำให้เรารู้สึก เฮ้ยทำไมมันเป็นอย่างนี้อ่ะ ไอ้สิ่งเก่าๆที่มันจะมาเนี่ยมันดีหรือมันไม่ดี มันมีทั้งดีแล้วมันก็มีทั้งไม่ดี สิ่งที่ดีอาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้เรากระชุ่มกระชวยก็ได้ แต่สิ่งที่ไม่ดีมันอาจจะทำให้เราจิตใจห่อเหี่ยวก็ได้ใช่ไหม เพราะมันเป็นสิ่งที่เราไม่คาดคิดมาก่อนว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ แต่มันเป็นเรื่องเก่าๆที่เคยเกิดมาแล้ว ที่เคยผ่านมาแล้ว หรือเป็นรักต่างวัย หรือว่าสามีหรือว่าภรรยาอาจจะแอบนอกใจกัน เรื่องของการไปแอบมีกิ๊กมีอะไรอย่างเงี้ยไม่อ่าน เพราะว่ามันอยู่ในช่วงของโรคระบาดนะคะ เราจะไม่อ่านในเรื่องพันนี้ เพราะว่าทุกวันนี้มันก็เรื่องของโรคระบาด การหากินน่ะมันก็ยากละใช่ไหมคะ แล้วยังจะมีไอ้เรื่องมือที่3ที่4อีก ปล่อยมันไปเลยค่ะ ถ้ามันยังอยากที่จะไม่ระวังตัวของมันเองเนี่ยนะคะ เราก็ต้องปล่อยให้มันไปลอยตามน้ำไปเลย เราใช้ชีวิตของเราให้มันถูกต้องอย่างเดียวพอ ถ้าเกิดว่าคนอื่นนะเขาไม่รู้จักใช้ชีวิตให้มันรู้จักระมัดระวังก็ปล่อยมันเลยค่ะ ลอยอังคารไปเลยสิ้นเรื่องไม่ต้องมานั่งปวดหัวอยู่ไหนจะโรคระบาดไหนจะต้องทำมาหากินไหนจะต้องระวังตัวเอง และยังต้องมาระวังสามีภรรยาตัวเองที่ไว้ใจไม่ได้อีกอย่างเงี้ย เราจะต้องไปนั่งสนใจหยุดกับไอ้เรื่องพวกนี้แล้วมาหากินแล้วมาดูแลครอบครัวเรา สิ่งที่เรามีอยู่ที่ดีอ่ะใครไม่รักเราช่างมาดูแลคนที่มีอยู่ให้ดีที่สุด คนที่เขาไม่รักดีเราก็ต้องตัดหางปล่อยวัดไปนะ อย่าไปสนใจ แล้วถามเราว่าเฮ้ยแต่ฉันกำลังมีปัญหาเรื่องการฟ้องร้องกันอยู่ จะมีปัญหาอะไรไหมทำอะไรก็แล้วแต่ให้ตรงไปตรงมาอย่างเดียว แล้วก็คิดให้รอบคอบ แล้วค่อยตัดสินใจ เพราะสิ่งเก่าที่จะนำเอามาใช้หรือสิ่งเก่าที่เรากำลังจะได้เจอในอนาคตอันใกล้จะมีทั้งดีและเลว แต่เดี๋ยวร่าเนี่ยนะคะจะถามไพ่พี่นางฟ้าให้นะคะว่าเป็นเช่นไรบ้าง เพราะว่า รู้สึกว่าไพ่มันยังไม่เคลียร์เท่าไหร่กับชาวราศีกันย์นะคะ ต่อไปนะคะ อนาคตอันใกล้เนี่ยได้ Empress ก็หมายถึงจะมีผู้หญิงที่มีความมั่นคง แล้วก็มีเสน่ห์ มีครบในตัวเองเลยผู้หญิงคนนี้เป็นแม่สูง แล้วก็จะเข้ามาทำให้ชีวิตคุณเนี่ยอาจจะเปลี่ยนมุมมองไปเลย ซึ่ง The Empress ตัวเนี้ยอาจจะมีความเซ็กซี่ในตัวเอง ชอบโชว์เนื้อโชว์หนังอะจะออกในลักษณะนั้นไพ่สำรับนี้นะเราต้องบอกก่อนนะ หรืออีกในหนึ่งก็คนที่จะเข้ามาเนี่ยเป็นรักต่างวัยเนี่ยเขาจะมีลักษณะท่าทางยั่วๆหน่อย ซึ่งจะทำให้รู้สึกเหมือนกับว่าฉันต้องเสียสามีฉันไปแน่เลยแบบนี้ก็ได้นะคะ ในไพ่สำรับนี้ The Empress ตัวที่ออร่าอ่านเนี่ยถึงจะมีความเป็นแม่สูง แต่ก็ชอบโชว์อ่ะเขาจะเป็นคนชอบโชว์ประมาณเนี้ยคุณอาจจะเสียท่ากับคนอย่างนี้ก็ได้เช่นกัน อาจจะมีอายุที่น้อย อาจจะมีเรือนร่างที่ perfect กว่าเรา ซึ่งเป็นภรรยาอยู่แล้วไม่ค่อยได้แต่งตัวมัวแต่ทำงานเป็นไปได้หมดเลย แล้วเราอาจจะพลาดท่าเขาไป ซึ่งเราต้องเข้าใจนะ มือที่3ส่วนใหญ่แล้วเด็กกว่าเนี่ยเขาจะทำการบ้านมาดี เพราะฉะนั้นเราได้แค่มองมองแล้วทำไงฮะเดี๋ยวมันก็มาถึงวันของเรา คุณไม่ได้อายุ 20 อย่างนี้ตลอดไปนี่ คุณบอกว่าโอ๊ยสบายมาก ฉันยังสวยอยู่ไม่ต้องกลัวเลย ฉันอยู่ 50 ฉันยังปิ๊งอยู่เลย ก็แล้วแต่คุณสิคะ ตับไตไส้พุงคุณไม่เสียไม่หายก็เรื่องของคุณ เราไม่ต้องไปสนใจ เจ้าชะตาราศีกันเนี่ย เขาไม่ต้องแต่งเติมอะไร เขาก็สวยอยู่แล้ว เขาธรรมชาติ ไม่ต้องไป modify ตัวเองให้ใครมารัก เพราะตัวสวยอยู่แล้ว แต่ว่าไอ้คนที่มันไม่เห็นค่าของเราต่างหากล่ะคะ ที่มันอยากจะได้แต่กลิ่นใหม่ๆของใหม่ๆ ก็ต้องปล่อยเขาไปนะคะ อย่าไปสนใจ คนพวกนี้อยู่ให้ไกลยิ่งดีเลยนะคะ ไม่ต้องไปยุ่งด้วยเลยนะคะ เพราะตัวสุดท้ายเนี่ยมันมาเป็น10ดาบก็คือว่าราศีกันเนี่ยก็จะต้องสูญเสียไป ยังไงก็ต้องสูญเสีย ต้องจบมันลงไป เพราะว่าด้วยหลายๆอย่างมันเป็นการสูญเสีย แล้วมันเป็นเหมือนกับมันมีคุณไสยมนต์ดำ มันมีสิ่งที่อัปมงคลด้วยนะ เราต้องบอกก่อนมันมา อาจจะเป็นโรคระบาดก็ได้ อาจจะสูญเสียคนที่รัก อาจจะเป็นสูญเสียสิ่งที่ไม่คาดฝัน โชคร้ายกระทันหัน อาจจะเกี่ยวกับเรื่องการคิดที่จะทำศัลยกรรมทั้งตัวเลยแต่เราไม่แนะนำนะ ถ้าคุณมีสามีที่ไปเจอผู้หญิงที่สวย แล้วคุณคิดจะทำศัลยกรรมให้กับตัวคุณในเราบอกก่อนนะ ถ้าคุณคิดทำศัลยกรรมไม่ได้อย่างที่คุณคิดจะทำอะไรออกมาเนี่ย มันจะมีความโชคร้ายกระทันหันที่คิดว่าจะสวยกว่าเดิม จะแย่กว่าเดิม ไม่ควรที่คุณจะไปผ่าไปตัดไปอะไรในช่วงนี้ไม่ควรเลย ให้หยุดไว้ก่อนเพราะมันมีโรคร้ายโรคระบาดแล้วก็โชคร้ายกระทันหัน เพราะฉะนั้นคลิปนี้เราออกไปใครที่คิดจะไปทำอะไรเพื่อให้ตัวเองเนี่ยสวยงามกว่าเด็กรุ่นหลังเนี่ยอย่าเลยนะสวยตามวัยตัวเอง ถึงจะมีโรคระบาดยังไงเราก็ต้องดูแลตัวเองเพราะเราเป็นผู้หญิงไงคะดูแลตั้งแต่หัวจดเท้านะคะ เราจะได้ไม่ต้องมานั่งเครียดนั่งกังวลพอปัญหามันเกิดอะ เวลาเราตามแก้มันเหนื่อยไงฮะเพราะฉะนั้น กำจัดปัญหาก่อนถ้าเรามีคู่เราดูคู่เราว่าคู่เราเนี่ยมันเป็นยังไงคู่เรามันเจ้าชู้ใช่ไหมมันชอบของสวยตลอดเราก็ต้องสวยตลอดเพราะเราเลือกมานี่ฮะเวลาเราจะเลือกคู่เนี่ยดูสักนิดนึงแล้วเราจะได้ไม่ต้องมาตามแก้ไขไงฮะการที่เราเลือกแล้วไม่ดูเลยอย่างเงี้ยโอ้โหเนี่ยฉันชอบคือไพ่วงนี้นะคะมันตีได้หลากหลายเราก็ตีให้กว้างๆไปเลยนะคะการวิเคราะห์ไพ่แต่ละอย่างเนี่ยไม่ได้บอกอย่างเดียวชัดเจนไงคะแต่ถ้าวงไหนที่เขาบอกมาอย่างเดียวชัดเจนเราสามารถจะฟันให้เขาได้เลยว่าอ๋อมันคืออย่างนี้แต่อันเนี้ยมันหลายอย่างมากเลยอะเราจึงไม่สามารถที่จะไประบุเขาได้ว่าในตัวของเขาเนี่ยกำลังมีปัญหาเรื่องของมือที่3อยู่หรือไม่หรือว่าเขากำลังต้องการที่จะไปทำความสวยความงามของเขาหรือว่าเขากำลังต่อสู้กับสิ่งที่มันอยู่เบื้องหน้าเขามันหลายอย่างเราก็เลยต้องพูดรวมๆกว้างๆไว้ให้นะคะ คุณมีทางแก้ไขนะคะคุณจะต้องหาตัวคุณเองให้เจอและคุณจะพบกับทางแก้ของมันด้วยตัวคุณเองเนี่ยนะคะถามมาเราว่าแล้วฉันจะสำเร็จหรือไม่คุณจะสำเร็จแน่นอนเลยค่ะพี่นางฟ้าขึ้นมา confirm บอกเลยว่าคุณจะพบมันความสำเร็จมันอยู่กับคุณแน่นอนเพียงแต่ว่าการจัดการความตึงเครียดมันอยู่กับเราหมดมันรุมมาตุ้มเราหมดอะไรอย่างเงี้ยคุณต้องเคลียร์มันออกที่มันมีปัญหาแต่ละข้อแต่ละข้อแต่ละข้อคุณเอาออกมาเคลียร์มันให้หมดดูแลมันให้ดีแล้วก็กำจัดไอ้การที่เราคิดมากเราดูซิว่าต้นเหตุคิดมากเนี่ยมันคืออะไรถ้าเรายังคิดไม่ออกเราปล่อยปัญหานั้นไปก่อนเราพักสักนิดนึงแล้วก็สวดมนต์ไปก่อนเปลี่ยนแนวการคิดนะคะมันไม่จดจ้องอยู่กับปัญหานั้นๆน่ะเมื่อไหร่ถ้าจิตเราจดจ้องกับปัญหางั้นเรายังคิดไม่ออกเนี่ยให้ปล่อยไปก่อนเพราะว่าเราจะเกิดความเครียดแล้วเดี๋ยวเราจะนอนไม่หลับไงคะคือการที่เราจะต้องแก้ไขปัญหาเนี่ยไม่ใช่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้มันต้องจบไม่ใช่นะคะมันต้องรอจังหวะแล้วรอโอกาสบางทีเนี่ยเฮ้ยอันนี้มันคิดไม่ออกอะแต่ไม่ได้บอกว่าพรุ่งนี้มันจะคิดไม่ออกเนี่ยและไอ้การที่เราบอกว่าเอ้ยงั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้คิดแต่เราไม่ทำอะไรเลยก็ไม่ได้เราก็ต้องไปหาว่าเฮ้ยไอ้วิธีอย่างเงี้ยเขาทำอะไรกันยังไงบ้างลองเข้าไปธรรมะก่อนคุณต้องกล้าที่จะพลิกแพลงกับชีวิตที่มันมีอยู่กำลังเป็นอยู่มันเป็นอะไรอะตอนนี้มันเป็นอะไรเราไม่ทราบว่าคุณเป็นอะไรรู้แต่ว่าคุณต้องการความยุติธรรมรู้แต่ว่าคุณต้องมองหาวิธีการไตร่ตรองการคิดวิธีการที่คุณจะก้าวผ่านมันไปให้ได้การที่เราจะก้าวผ่านมันไปให้ได้เราต้องมีความกล้าหาญแล้วเราต้องรู้ปัญหานั้นนะคะเมื่อเรารู้ปัญหานั้นแล้วเราจะสามารถก้าวผ่านมันไปได้แบบฉลุยเลยนะคะไม่ต้องกลัวว่าเราจะไม่สามารถแก้ไขไม่ได้ เราสามารถแก้ไขได้ทุกปัญหาถ้าเรารู้จุดมันและมองมันให้ออกแต่ถามว่าแล้วถ้าฉันทำอย่างนั้นน่ะชนะใช่ไหมฉันจะสำเร็จใช่ไหมคุณจะพบมันด้วยตัวคุณเองเมื่อไหร่ที่สามีหรือภรรยาเนี่ยรู้สึกผิดปกติไปด้วยฐานะที่ว่ามั่นคงแล้วเฮ้ยทำไมสามีฉันเป็นอย่างนี้หรือทำไมภรรยาฉันไปดูสักนิดว่าโดนเสน่ห์มนต์ขลังเดี๋ยวนี้มันยังมีอยู่เราบอกแล้วว่าทุกคนนะคะให้ปฏิบัติธรรมเข้าไว้และให้สังเกตจิตตัวเองไว้ว่าตอนนี้วินาทีนี้เป็นเช่นไรบ้างอย่าหลงละเลงไปกับสิ่งที่เขาเรียกว่ามายา เพราะมันจะกลายเป็นว่าคุณจะไม่มีศีลไม่มีธรรมปกป้องตัวคุณเอง ขอบคุณดวงชะตาชาวราศีกันย์เป็นอย่างสูงนะคะ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับเราทาโร่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ